สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะ พาน้องแก้วมณีนะครับออกมาอาบน้ำนะครับ แล้วก็เดินเล่นด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาน้องมาถูต้นไม้นะครับน้องแก้วมณีนะครับพาน้องมาถูต้นไม้ก่อนนะครับ หายคันนะครับ ลักกี้ยังไม่ได้อาบนะครับพ่อควานก็พาน้องแก้วมาอาบก่อนนะครับเนาะ ดูมันใหญ่เลยนะครับ น้องแก้ว ได้อาบน้ำเสร็จนะครับ พอโดนน้ำแล้วก็คันเนาะ คันเสร็จแล้วก็พาไปอาบอีกแล้วนี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถูเสร็จต้องพาไปอาบน้ำอีกแล้วนะครับ พาเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นนะครับเนาะ ทุกวันนะครับพ่อควานก็ต้องพาน้องออกกำลังกายนะครับ แต่ไม่ได้เดิน2-3 วันเลยนะครับพ่อควานยังไม่ได้พาน้องลักกี้และน้องแก้วมณีนะครับได้ออกกำลังกายเลยนะครับ ดู ไปแล้วนู่น ถูเสร็จก็เดินไปแล้วนะครับ ไปไหนต่อเนาะน้องแก้ว หาเลาะกินหญ้า หากินหญ้าก่อน หญ้าไม่เอาไปแล้ว เดินตามนะเดินตาม เดินตามน้องแก้วมณีนะครับ ว่าจะไปไหนน้อง จะวิ่งไปหาลักกี้หรือเปล่า ดูรีบเหลือเกิน ให้กินหญ้าก่อนนะครับ แต่จะอยู่หรือเปล่า <laughs> จะคิดถึงลักกี้นะ ไม่มีเพื่อนนะน้องแก้ว หญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าอ่อน ไปนู่นแล้วนะครับนู่น แก้วมานี่เร็วมา มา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 นี่เร็วไปไหนนี่ มาแก้วมา รีบไปไหนเนาะ รีบไปหาลักกี้ ไปแล้วนะครับไม่ยอมอยู่ มา ทำอะไรน้องแก้วทำอะไร <laughs> นอนนอนนอนเล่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 น ยาก็หิวอยากไปหาลักกี้ด้วย ลักกี้ไม่ได้มาด้วยนะครับ ไปแล้ว ไปต่อแล้วนะครับ เดินต่อออกกำลังกายต่อนะครับน้องแก้วมณี คอย กินอะไรลูก ต้นสับปะรดหิว <laughs> เก็บกินนะหิว ไม่ได้กินหลายวันเลยนะครับ ยังไม่มีสับปะรดให้กินเลยน้องแก้ว ไปลูก ไปนู่นแล้ววิ่งแล้วไปหาต้นไม้ถู นี่ เจอแล้วต้นไม้ถูหน่อย อ๋อ เรากินหญ้าก่อนนะครับน้องแก้วมณีนะครับ ลักกี้ยังไม่ได้เดินเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวก็คงพาลักกี้ออกมา ออกกำลังกายเหมือนกันนะครับผม หญ้าอ่อนๆหญ้าอ่อน ไปนู่นแล้ว ถูถูถู ถูอีกแล้ว เดินมาเจอต้นไม้ก็ถูใหญ่เลยนะครับ คันเนาะน้องแก้ว เดี๋ยวพาลักกี้มาถูต้นไม้มั่งนะครับ ให้น้องแก้วถูเสร็จก่อนนะครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเนาะ มานี่เร็ว ตอนนี้ก็ถึงคิวลักกี้นะครับ มาอาบน้ำสักทีนะครับ วันนี้มีล้อใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ ผมเดินเล่นนะครับ มีล้อใหญ่ ล้อจำม่ำเลยนะครับสองล้อนะครับ ไม่ใช่ล้อเดียวทั้งสองล้อ พาไปอาบน้ำด้วยนะครับวันนี้ มามามาทางนี้เลย จอดยืนอยู่นู่นแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วกี้กี้กี้มาเร็ว มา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  กี้มาเร็วมาเร็ว อาบน้ำอาบน้ำเร็ว มามามา มานี่เร็วมา เก๋มานี่เร็ว ไปนู่นแล้ว มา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  เดินไปไหนทางนู้นมานี่เร็วมา ไปหาเพื่อนทางนู้น เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ลักกี้ก่อนนะครับผม ถึงเวลาอาบน้ำแล้วลักกี้ เล่นโคลนด้วยอาบน้ำเสร็จ <laughs> มีโคลนก็เล่นโคลนนะ เย็นนะเย็น วันนี้พกล้อใหญ่มานะครับ วันนี้ลักกี้ โอ้ยเล่นโคลนใหญ่เลยนะครับ ตามใจเลยครับตามใจ สบายใจเลยนะครับ ลักกี้ อ๋อพอควานฉีดน้ำให้ ลักกี้ก็เอาโคลนไปแปะนู่นเต็มเลย เอาเลย นี่ น้ำไหลแรงนะ แต่ต้องคอยตอนเย็นนะครับ ถึงจะมาอาบได้ เอา ไปนู่นแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากครับ